พ่อต้นครับ
แม่ลัคนาจ้า
พี่จงรักค่ะ ผมน้องแทนไทยครับ
ครอบครัวรักไทย รักประเทศไทย รักประชาธิปไตย
คุณแม่ครับทำไมแทนไทยต้องเข้าแถวเคารพธงชาติทุกเช้าเลยล่ะครับ
การเข้าแถวเป็นการฝึกให้แทนไทยมีระเบียบมีวินัย และสามารถที่จะปฏิบัติตามกติกาของสังคมได้อย่างเหมาะสมนะลูก
แทนไทยรู้เปล่า การยืนเข้าแถวทำความเคารพธงชาติ เป็นการแสดงออกถึงความรักชาติของเราเลยนะ
จงรัก หนูเข้าใจถูกแล้วนะลูก การยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติเป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่ต้องทำและต้องช่วยกันรักษาไว้ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราถือปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณจวบจนถึงปัจจุบัน สถาบันหลักของชาติก็จะประกอบไปด้วย สถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
คุณพ่อช่วยอธิบายให้หนูกับน้องฟังเพิ่มเติมหน่อยสิคะ
ได้จ้ะ การยึดมั่นต่อสถาบันชาติ ชาติคือความเป็นเอกราช เป็นอิสระ เป็นแผ่นดินที่มีประชาชนอาศัย มีอาณาเขตแน่นอน มีการปกครอง มีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ วันนี้เรายึดมั่นต่อสถาบันชาติ ช่วยกันดูแล ช่วยกันปกป้อง ไม่ให้ผู้ใดรุกรานทำร้ายได้ วันข้างหน้า ลูกหลานเราก็จะมีที่อยู่อาศัยด้วยความสุขสงบ เราต้องมีความภูมิใจในความเป็นชาติไทย ทำกันได้ง่ายๆนะลูก เช่น รู้จักหน้าที่ของเรา มีความรับผิดชอบ มีวินัย พูด อ่าน เขียนภาษาไทยให้ถูกต้อง รักและชื่นชอบในวัฒนธรรมที่ดีงามของชาติ เลื่อมใสในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพียงแค่นี้พวกเราก็เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงความรักและความภูมิใจต่อชาติได้แล้วล่ะลูก ต่อมาสถาบันศาสนา หนูรู้ใช่ไหมว่า ทุกศาสนาสอนให้ละความชั่วทำความดี ดังนั้นผู้ที่รักและยึดมั่นในศาสนาก็จะนำคำสอนของแต่ละศาสนามาประพฤติปฏิบัติกัน โดยคำสอนของแต่ละศาสนาก็จะพูดถึงเรื่องของจริยธรรม คุณธรรม และศีลธรรม
หมายถึงยังไงคะคุณพ่อ
ก็คือไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเสียหาย และการสร้างประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นจ้ะลูก การยึดมั่นในศาสนาจะสามารถลดปัญหาและขจัดปัญหาที่จะเกิดกับบุคคล สังคม หรือประเทศได้เป็นอย่างดี ถ้าเราทำแต่ความดีและช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้ว ผู้คนก็จะมีแต่ความรักต่อกัน มีความสุข สังคมก็จะสงบสุข ประเทศก็จะเจริญรุ่งเรืองตามมาเลยจ้า สถาบันสุดท้ายคือสถาบันพระมหากษัตริย์ ประเทศไทยมีพระมหากษัตริย์มาตลอดทุกยุคสมัย ท่านทรงดูแลทุกสุขของประชาชน ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองให้มีความเจริญก้าวหน้า ในอดีตพระมหากษัตริย์ทรงกอบกู้เอกราช หรือรักษาความเป็นเอกราชเอาไว้ได้จวบจนถึงปัจจุบัน สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันที่อยู่ในหัวใจคนไทยทั้งชาติ และเป็นสถาบันที่เคารพสักการะของคนไทยมาโดยตลอด ดังนั้นนะลูก ถ้ายึดมั่นในชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์แล้ว สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นคุณลักษณะอันดีงามที่แสดงออกถึงการเป็นพลเมืองที่ดีของชาติเลยทีเดียว
ว้าว ดีจังเลยครับ ผมอยากเป็นพลเมืองดีครับพ่อ
หนูด้วยค่ะ
ครอบครัวรักไทย รักประเทศไทย รักประชาธิปไตย